คะ
ตุ๊กมานี่เร็ว เอาจักรยานไปไปไปจอดแอบแอบมามาจอดอะไรหน้าบ้านตรงเนี้ยไปจอดแอบแอบข้างๆอ่ะ แอบแอบอ่ะ
ผมไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวแม่เห็น
ไหนรถจักรยานเนาะตุ๊ก
อ่ะ
ตุ๊ก
คะ
ไหนรถจักรยานน่ะ
นู่นแม่บอกให้ไปอะ
แอบตรงไหน โอ้โห ข้างบ้านฝั่งนั้นเลยแล้วใครจะหาเจอ บอกให้แอบแอบแอบเนี่ยแอบแอบเรียงกันข้างๆเนี่ยข้างๆไม่ใช่ไปจอดข้างๆนั้น โอ้โหไปเอามาเลยนะมาจอดแอบแอบเรียงกันตรงนี้ ไปเอากลับมาคืนเลย
ก็แม่บอกให้แอบ
ไม่ใช่ แม่บอกว่าให้จอดแอบแอบเนี่ยเรียงกันตรงนี้เนี่ย ตรงรถมอไซค์เรียงกันเลย ไม่ใช่ไปจอดในป่าแอบแอบงั้นไปเอากลับมาคืนเลยมาจอดตรงนี้แล้วแล้ว
ถ้าแอบแม่ก็เห็นเลย
เออแม่ก็ต้องเห็นอะจอดแอบแอบตรงนี้ โอ้ยแล้วใครให้ไปจอดตามตามป่าตามงั้น โอ้ย
เอาก็ไม่บอกให้ไปจอดแอบๆเองนี่
โอ้ย